สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถ เอส ยู วี ที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานราชการนะ พนักงานบริษัท หรือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กไปถึงกลางเนี่ยออกได้สบายมากๆ นั่นคือรถ Mitsu Pajero New Sport สองจุดสี่ จี ที Premium ขับ สี่ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ แรงม้าของเขาเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ
มาให้นะ
ข้างหน้า สอง จุด ข้างหลัง สี่ จุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันนะ ภายนอกของเขาเป็นสีขาวค่ะ ตัวนี้ได้เป็นสัญญาณการขโมยนะคะ รองรับ Smart Keyless ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ จะใช้ในครอบครัวหรือจะใช้ในธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะ อันนี้เป็นขับเครื่องสี่ล้อด้วยนะคะ มาพร้อมชุดแต่งสวยงามมากๆจริงๆ ธุรกิจส่วนตัวนะ หรือคนที่ใช้ในราชการเนี่ยถือว่าดูดีนะ เบาะหนังแท้นะคะ แล้วก็มี Airbag ด้วยนะ เอ บี เอส ให้ กระจกก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะ เบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำสวยงามนะคะ เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะจ๊ะ แล้วก็ตัวจอของเขาเนี่ยเป็นจอทัชสกรีนรองรับ Navigator นะคะ แล้วก็มี เอ วี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ให้ใช้งานนะ แล้วก็รองรับระบบโทรเข้าโทรออกด้วยนะ นี่ตัวแอร์นะคะเป็นแบบปรับมือค่ะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ สามารถปรับการขับเคลื่อนแบบสองล้อสี่ล้อได้เลยนะคะ ถ้าเอาไปใช้กรุงเทพต่างจังหวัดเนี่ยคุ้มค่านะคันนี้ ระยะการใช้งานอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ตัวนี้มี Cruise Control ให้ใช้งานนะคะ นี่เลย แล้วก็มีเป็นคัดลอกนะ แล้วก็เรดาร์เนี่ยป้องกันวัตถุข้างหน้าให้นะคะ หายากนะ รถราคา เจ็ดแสน เนี่ย ที่จะมี safety sense เยอะขนาดนี้นะ ตอนจะมีเป็น push start ให้ มีป้องกันการไถลลื่น แล้วก็มีการป้องกันการชนด้วย ทุกแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะ นี่ มาพร้อมกับจอกลางเพดานให้นะคะ สามารถดูหนังดู Netflix ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวตัวของเบาะเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ นั่งได้เจ็ดที่นั่งเลยสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ไม่มั่นใจในเครดิต หรือว่าจะสอบถามเรื่องรถเนี่ย สามารถโทรสอบถามก่อนได้นะ เพราะว่าคันนี้จัดได้เต็มเลยถ้าเครดิตปกติ แล้วก็คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กลางๆนะ รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะ ประมาณ อ่า สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ได้ ถ้าใครสนใจเนี่ย สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ นะ หรือเข้ามาดูรถได้ที่ Best Car Auto นะ สาขาร่มเกล้าสุวรรณภูมินะ เรามีรถเจ็ดที่นั่งให้เลือกหลายคันนะ อยู่ที่ว่า อ่า ยอดจัดมาได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนึง